สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอสอนการใช้งานออกคำสั่งเลื่อนเงินเดือน ของเจ้าหน้าที่สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ให้ท่านไปที่เมนูด้านขวามือคำสั่งเลื่อนเงินเดือน จากนั้นให้ท่านกดปุ่มเพิ่มคำสั่งใหม่ค่ะ ระบบจะนำท่านมายังหน้ารายละเอียดการออกคำสั่ง ให้ท่านกรอกคำสั่งโดย รอบ ประเภทของคำสั่ง คำสั่งที่ พศ ปีมติอกก วันที่มติอกก ให้เรียบร้อย จากนั้นให้ท่านกดปุ่มบันทึกค่ะ จากนั้นให้ท่านกดปุ่มดึงรายชื่อเงื่อนไขของคำสั่ง ระบบจะดึงรายชื่อผู้ที่ได้รับการเลื่อนเงินเดือนขึ้นมาแสดงผลให้ท่านรับทราบ ท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลของข้าราชการครูผู้ได้รับการเลื่อนเงินเดือน กรณีถ้ารายชื่อของข้าราชการครูท่านไหนไม่ได้รับการเลื่อนเงินเดือนจริง ท่านสามารถกดปุ่มรูปถังขยะเพื่อดำเนินการลบรายชื่อนั้นออกได้ กรณีถ้าท่านต้องการอยากจะเพิ่มรายชื่อเพิ่มเติม ให้ท่านกดปุ่มเพิ่มรายชื่อค่ะ ระบบจะแสดงรายชื่อข้าราชการครูทั้งหมด 437 โรงเรียน ให้ท่านทำการเลือก เพื่อออกคำสั่งเลื่อนเงินเดือน ทั้งนี้รายชื่อข้าราชการดังกล่าวมีจำนวนมาก ท่านสามารถกรองข้อมูลรายชื่อข้าราชการที่ต้องการได้โดย เลือกสำนักงานเขต เลือกโรงเรียน เลือกปี เลือกรอบการเลื่อนเงินเดือน หรือค้นหาด้วยชื่อและนามสกุล เมื่อท่านพบรายชื่อข้าราชการที่ต้องการแล้ว ให้ท่านเลือกเช็คถูกช่องที่อยู่ด้านหน้าสุดค่ะ จากนั้นให้ท่านทำการกดปุ่มเพิ่มรายชื่อ เมื่อท่านดำเนินการกดปุ่มเพิ่มรายชื่อแล้ว ระบบจะพาท่านกลับมายังหน้ารายชื่อผู้ที่ได้รับการเลื่อนเงินเดือน ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งให้ถูกต้องครบถ้วนและสมบูรณ์ กรณีตรวจสอบครบถ้วนแล้วให้ท่านกดบันทึกบัญชีแนบท้าย